ขับได้เหมือนเรือเลยอ่ะ
ใช่นะ
ในชีวิตนี้เราจะไม่เคยขับรถแล้วอยู่ในน้ำแบบนี้อ่ะ
อ่ะ ใช่
อันนี้คือครั้งแรกในชีวิตเลย
และเขาบอกว่าพอมันขึ้นจากน้ำแล้วแบบนี้นะครับต้องเข้าศูนย์ทันทีนะครับเพราะว่าต้องเช็คระบบเพราะว่ามันมีระบบแบตเตอรี่อยู่ด้านล่างไม่ใช่เราจะซื้อคันนี้ไปแล้วไปอวดลุยน้ำแบบนี้นะทำไม่ได้สวัสดีครับกลับมาเจอกับพี่เอ๋ครับจากช่องเล่าเรื่องรถครับคลิปนี้ครับอย่างที่เห็นปกนะครับพี่เอ๋พาทุกคนครับมางาน BYD Lab ซึ่งงานนี้มีอะไรที่น่าสนใจอยากชวนเพื่อนๆครับมาชมนวัตกรรมและเทคโนโลยีของทาง บี วาย ดี ที่เขายกมาจากประเทศจีนมาโชว์ให้เราชมถึง Impact Hall ห้า นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่หกเมษายนถ้าพร้อมแล้วอยากรู้ว่าในงานนี้มีอะไรน่าสนใจไปชมพร้อมๆกันครับ
Get me out of now. To where we started out.
และเมื่อเราก้าวเข้ามาในงานครับเราจะเห็นเลยนะครับว่าในฮอลล์ของ Impact เนี่ยเราจะเห็นว่ามีความกว้างอยู่แล้วนะครับเขาเนรมิตให้เป็นสนามนะครับในการลองในเรื่องของระบบความปลอดภัยในการขับรถของทาง บี วาย ดี เขาพร้อมเนรมิตครับตัวสระขนาดใหญ่เพื่อที่จะให้เจ้ายันหว่าง ยู แปด คันนี้นะครับได้โชว์ในการลอยน้ำนะซึ่งการลอยน้ำของเขานะไม่ใช่การที่เราจะซื้อรถคันนี้ไปเพื่อไปโชว์ลอยน้ำได้กับใครนะไม่ได้นะครับมันเป็นแค่ระบบความปลอดภัยที่ตัวรถสามารถช่วยเวลาเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันน้ำท่วมอยู่น้ำป่าไหลหลากมาหรือเราเข้าไปอยู่ในบริเวณที่มันมีน้ำท่วมบนถนนโดยระบบความปลอดภัยอย่างที่บอกนะครับตัวรถเองเนี่ยมันสามารถช่วยให้ตัวรถลอยน้ำได้โดยที่เราอ่ะสามารถที่จะบังคับได้นะครับมันสามารถที่จะหันนะครับไปทางซ้ายทางขวาได้และเจ้าตัวยานว่างนะครับ ยู แปด คันนี้นะครับเราได้พาทุกคนครับไปชมในตอนช่วงที่เราไปประเทศจีนแล้วนะครับคงเห็นรายละเอียดคร่าวๆและคันนี้ก็เคยมาโชว์ที่ประเทศไทยแล้วตัวรถนะครับมาด้วยเทคโนโลยี ดี เอ็ม โอ นะครับคือคันนี้เนี่ยไม่ใช่ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้ยังมีเครื่องยนต์นะครับมาเป็นแบบ Plug-in Hybrid นั่นเองและตอนนี้ที่ทุกคนได้ยินเสียงนะครับเราจะเห็นแล้วนะครับว่าเขากำลังจะโชว์ในเรื่องเอาเจ้าตัวยันว่าง ยู แปด คันนี้นะครับลอยน้ำให้ดูอ่ะงั้นเราไปดูข้างบนกันดีกว่าครับว่าตัวรถเนี่ยมันสามารถลอยน้ำได้ไงและหน้าตามันเป็นแบบไหนยังไงเดี๋ยวเราพากันไปไปดูข้างบนเลยครับและนี่ครับเพื่อนๆเราจะเห็นแล้วนะครับว่าในตัวนะครับยันว่าง ยู แปด คันนี้ลงน้ำแล้วเป็นยังไงอันนี้นะครับเราเคยพาทุกคนนะครับไปลองนั่งกันที่ประเทศจีนแล้วนะครับต้องบอกแบบนั้นนะครับพี่เอเห็นแล้วตอนนั้นขับนะครับแต่ถ่ายไม่ได้ครับเพราะว่าประเด็นคือมันมีในเรื่องที่เราเข้าไปในโรงงานเขานั่นเองครับมันเลยทำให้เราไม่สามารถที่จะถ่ายนะครับออกมาให้เห็นตัวรถนะครับที่เราเห็นลอยน้ำได้แบบนี้ระบบไฟนะครับในตัวของในชุดไฟหน้ายังใช้งานได้ตัวสปอตไลท์ใช้งานได้กล้องใช้งานได้เราสามารถที่จะมองเห็นนะครับจากภายในตัวรถถึงน้ำด้านหน้าได้เลยนะครับอันนี้เราจะเห็นมาเป็นแบบนั้นแต่ว่าสิ่งที่เรามาจำลองที่นี่มันก็เลยอาจจะไม่ได้แบบ ฟูๆเหมือนที่เราไปนั่งที่ประเทศจีนนะครับ แต่เราจะเห็นนะตัวรถเนี่ยมอเตอร์ทำงาน และเมื่อมอเตอร์ทำงานทั้งหมดแบบนี้ครับ เครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยจะดับมา แล้วก็ตัวรถเองเนี่ยก็จะใช้ระบบของ อี วี นะครับหมุนไปเราจะเห็นนะครับพี่หลามนะครับ อยู่ในน้ำมาแล้ว เดี๋ยวส่งเสียงหาพี่หลามนี่มา พี่หลาม ฮัลโหล bye bye พี่ bye bye นี่นี่นี่ระวังน้ำสาดล้างหน้าครับพี่ล้างหน้า ล้างหน้าครับ นี่เห็นไหมครับ และเขาบอกว่าพอมันขึ้นจากน้ำแล้วแบบนี้นะครับ ต้องเข้าศูนย์ทันทีนะครับ เพราะว่าต้องเช็คระบบ เพราะว่ามันมีระบบแบตเตอรี่อยู่ด้านล่าง ไม่ใช่เราจะซื้อคันนี้ไปแล้วไปอวดลุยน้ำแบบนี้นะทำไม่ได้ เอาล่ะ นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างครับ ถ้าใครมาที่งานนี้นะครับ ในตัวของ BYD Lab เราก็จะได้มาโชว์ นี่แค่เป็นส่วนหนึ่ง เราไปดูอีกส่วนหนึ่งครับว่าเขามีโชว์อะไรอีกครับ และเมื่อจบ part นะครับลุยน้ำแล้วนี่ครับอีกหนึ่ง part ครับ นี่คือ part ที่จะทดสอบในเรื่องของระบบนะครับต่างๆของตัวรถใน BYD Lab ได้นำเจ้าตัว แซด เก้า จี ที ครับ ที่มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ รวมไปจนถึงในตัวของ Sealion หก นะครับ ใช้ Hill Assist ตัวช่วยเวลาขึ้นเนินนะครับ สูงๆไต่ทางลงชันก็จะมีมาโชว์ แล้วก็จำลองสถานการณ์นะครับ ตัวถนนนะครับ มาให้เราได้ลองนั่งได้ลองชม เราจะได้รู้ครับว่าในตัวของรถของทางค่าย บี วาย ดี เนี่ยสามารถทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิดครับ และนี่คือตัวรถที่เอามาโชว์ครับ ก็เป็นรถที่จำหน่ายในประเทศไทยและเราเห็นแล้วไหมครับว่าเจ้าตัว บี วาย ดี นะครับ Atto ทรี คันนี้ราคาณปัจจุบันมีโปรเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน น่าสนใจไหมครับ ก็นำมาทดสอบจอดนะครับ มีช่องจอดให้ และที่เห็นครับ นี่คือตัว แซด เก้า จี ที ที่ในอนาคตจะมาจำหน่ายในบ้านเรา ซึ่งรอลุ้นพวงขวานั่นเอง คันนี้ก็จะมาโชว์ในเรื่องของการเข้าจอดนะครับ ถอยจอดแบบอัตโนมัติ โดยที่เราสามารถที่จะกดปุ่มสั่งงานนะครับ ตัวรถจะถอยเข้ามาเอง เหมือนที่เราได้ทำคลิปโชว์ที่เราไปที่ประเทศจีนให้ทุกคนได้ดูนะครับ วันนั้นเราจะเห็นเลยว่าตัวรถของทาง บี วาย ดี เนี่ยสามารถทำอะไรได้มากมายมากๆ และรวมไปจนถึง บี วาย ดี Seal ที่ตัวรุ่นใหม่ออกมาที่สามารถนะครับจะถอยนะครับ โดยการที่จะใช้คำสั่งจากรีโมท โดยที่เราไม่ต้องมีคนขับอยู่ด้านใน เดี๋ยวขอถามความรู้สึกครับ คนนี้ลงไปเป็นคนแรกของประเทศไทยที่ลงในอ่างนี้
ครับ ฮะ เฮ้ย นี่ผมคนแรกประเทศไทยเหรอแต่พี่ขึ้นที่เมืองนอก
ใช่ เออ ผมขึ้นที่นั่นแหละแต่อันเนี้ยเป็นอ่าง
อ่า
เป็นอ่างใหญ่ไหมพี่
อ่างไทย อ่างไทยโอ้โห
อ่างไทย โอ้โห รวมเลย เป็นไงความรู้สึกลงไปซุ่มแรก
เฮ้ย มันตื่นเต้น เพราะเราอะปกติวิ่งมาเจอน้ำท่วมเนี่ยเราอะใจแป้ว
เออ ครับ
แต่รอบนี้เต็มใจลง
อ่ะ <chuckles>
ลงไปแล้วมันลอยเลยนะมันลอยเท้งเต้งเลย
เฮ้ยเอาเอาฟีลแรก พี่คิดว่ามัน อ่ะ เรารู้อยู่แล้วมันลอยได้จริงๆ แต่ความรู้สึกเราลงไปเราจะจมไหมไหม
เราก็เสียวจมนะรถมันก็หนักนะ
เออเออ
แต่พอมันลงไปมิดฝากระโปรงปุ๊บ
อ่าฮะ
สักพักมัน float มันลอยขึ้น
อา อา
แล้วพอมันลอยปุ๊บเนี่ย เขาก็หมุนพวงมาลัย พอหมุนพวงมาลัยปุ๊บเนี่ย มันเหมือนเป็นหางเสือ
ๆ ครับ
มันก็เลี้ยวในตัวเลยนะ แล้วโดยล้อหลังมันจะหมุนปั่นทางกลับทางกัน
เออ อะฮะ
เพื่อให้ให้ตามวงเลี้ยวของเรา
ไอ้
ขับได้เหมือนเรือเลยอ่ะ
ใช่ นะ
ในชีวิตนี้เราจะไม่เคยขับรถแล้วอยู่ในน้ำแบบนี้อะ
อ่ะ ใช่
อันนี้คือครั้งแรกในชีวิตเลย
เดี๋ยวรอครั้งหน้าให้พี่หลามเป็นคนขับเอง
ฮะ
งั้นต้องชวนละพี่หลามชวนเพื่อนๆมาหน่อย
แวะมานะครับที่ Impact Hall ห้าเนี่ยนะครับฝั่งตรงข้ามมอเตอร์โชว์เลยนะครับเขามีให้โชว์ทุกวันแล้วเรามาลงทะเบียนแบบลงชื่อขอเขาขอลองได้เป็นประสบการณ์ที่ทุกคนไม่เคยมีมาก่อนแน่นอนนี่คือประสบการณ์ล้ำค่ามากๆนะฮะกับ
ได้ อ่ามา ได้ครับ
BYD Lab
โอเคขอบคุณพี่หลามมากๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
คราวนี้เรามาดูตัวรถของเขาดีกว่านี่ครับรถเขามีมาจอดให้เรานะครับอยู่หนึ่งคันนี่คือหน้าตาของเขานะครับเดี๋ยวเราให้กล้องเข้าไปตัวรถเองยังเป็นพวงซ้ายอยู่นะครับอย่างที่เห็นก็คือภายในที่ลุยน้ำก็หน้าตาแบบนี้ครับมันคือรถจริงๆแบบนี้นะครับและตัวกล้องหน้านะครับเราจะสามารถเห็นบนหน้าจอกลางเวลามันลงน้ำไปปุ๊บเนี่ยกล้องมันก็จะโชว์มาให้เห็นด้วยนะครับเราก็จะเห็นว่าข้างหน้ามีอะไรอุปสรรคกีดขวางต่างๆเราจะเห็นนะครับและรวมไปจนถึงนะครับตัวการบุหรือความพรีเมียมของรถคันนี้เนี่ยเฮ้ยน้ำมันไม่เข้ามาครับเขาซีลอย่างดีไม่ต้องกลัวตัวแบตเตอรี่ก็ถูกซ่อนอยู่ด้านล่างเพราะรถคันนี้เป็นปลั๊กอินนะการเปิดนะครับฝากระโปรงเขาก็อยู่ข้างนี้เนาะเนี่ยมีป้ายไว้เรามาดูด้านหลังกันนี่ให้ดูคร่าวๆเพราะว่ายังไม่หมดนะครับแต่ว่าใครเนี่ยที่มาในงาน BYD Lab เนี่ยคุณจะได้สัมผัสกับเจ้าตัวของ U แปด แบบเต็มที่กลิ่นหนังต่างๆภายในนะครับที่มีความหรูหราแบบนี้มาเถอะครับเพราะรถคันนี้มูลค่านะขายบ้านเรายังไม่รู้เลยว่าจะขายเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามูลค่ามันสูงมากๆนะครับความพรีเมียมความต่างๆเห็นไหมครับในเรื่องของระบบการปรับฟังก์ชันต่างๆมาครบและเมื่อกี้นี้ใครที่เข้ามาสามารถยืนนะครับจากในรถข้างบนเนี่ยเปิดหลังคายืนได้ด้วยเช่นกันเอาล่ะนี่คือหนึ่งคันที่ให้เห็นแล้วคราวนี้เรามาดูด้านข้างนิดนึงนี่ให้เห็นว่าคันนี้เติมน้ำมันนะครับเจ้าตัว U แปด คันนี้ยังไม่ได้ใช้เป็นไฟฟ้าล้วนนะครับมีที่เติมน้ำมันมาให้ด้วยเป็นไงแล้วมาต่ออีกหนึ่งคันครับนี่คือตัวของ Denza ดี เก้า ที่นำมาจอดโชว์เช่นกันซึ่งรถตู้คันนี้ก็เป็นกระแสที่มีความนิยมของบ้านเราเหมือนกันครับซื้อไปเยอะมากและราคาก็อยู่ประมาณแบบไม่เกินสองล้านสำหรับรุ่นเริ่มต้นก็เป็นอะไรที่หลายคนสนใจก็นำมาจอดโชว์นะครับแต่ว่าคันนี้ไม่ได้ลุยน้ำนะอ้าวมาครับเราเข้ามาดูภายในที่นอกจากนะครับจะพามาให้ดูรถแล้วยังมีในเรื่องของนี่ครับ Vision Lab ซึ่งในการโชว์นะครับก็จะได้เจ้าตัวกล้อง iVision Pro ตัวนี้นะครับมาโชว์ให้เราใส่นะครับใครสนใจก็ลองมาและในตัวกล้องเองเนี่ยจะแสดงภาพนะครับ สาม ดี นะฮะสามมิตินะครับไม่ว่าจะในเรื่องของตัว U แปด นะครับไม่ว่าจะตัวของ Denza นะครับมีการโชว์ U แปด ในเรื่องของ Tank Turn ให้เราเห็นในกล้องแบบนี้ด้วยนะครับก็อยากให้ทุกคนลองแวะมานะครับนี่เรามาลองใส่และลองคาดแล้วก็จะเห็นตัวอย่างครับอย่างที่ที่ท่านนี้ท่านใส่อยู่เห็นไหมนี่ครับเราสามารถที่จะจีบนิ้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะนะครับดูเทคโนโลยีของเจ้าตัว ยันหว่าง U แปด ได้ด้วยนะครับ และนอกจากจะเอารถมาโชว์ครับ ยังโชว์ถึงประวัตินะครับของ บี วาย ดี ที่เริ่มก่อตั้ง ตอนนี้นะนับถึงปัจจุบัน สามสิบ ปีแล้วนะครับ พี่เอ๋ได้พาทุกคนครับไปชมนะครับในเรื่องของพิพิธภัณฑ์ของ บี วาย ดี เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งคลิป เราจะเห็นรายละเอียดของเขาผู้ก่อตั้งนะครับว่าเริ่มต้นมาแบบไหนเป็นยังไงตึกต่างๆที่เขาเคยอยู่ การเซ็นสัญญาเริ่มต้นของการทำแบตเตอรี่ในสมัยก่อนก่อนที่จะมาทำรถของตัวเอง ก่อนที่จะมีแบตเตอรี่พัฒนาในเรื่องของรถไฟฟ้าของตัวเอง และนี่ครับมีรถนะครับรถไฟรางไฟฟ้าของตัวเองในปี สองพันสิบหก นะครับและอย่างที่เห็นครับ เดี๋ยวไปชมในคลิปที่ไปชมพิพิธภัณฑ์รายละเอียดของ บี วาย ดี กันอีกหนึ่งคลิปนะครับ เดี๋ยวพี่เอ๋เอามาทุกคนได้โชว์กัน แต่นี่ก็จำลองพิพิธภัณฑ์มาโชว์ที่นี่เหมือนกันครับ และอีกหนึ่งโซนครับ เวลาเราเดินชมแล้วจนเหนื่อยนะครับ เราสามารถมาสั่งน้ำครับ มีการสั่งน้ำมีการนั่งพักผ่อนอยู่ทางด้านหลังได้นะครับ ถ้าใครดูแล้วและเหนื่อยนะครับ ก็จะมีที่พักให้ และมาด้านหลังตรงนี้ครับ ทุกคนจะเห็นครับ line up ของตัวรถของทาง บี วาย ดี ที่มานะครับจอดโชว์มากมาย และรวมไปจนถึงนะครับในตัว e-platform นะครับ สามจุดศูนย์ ของเขาที่มาจอดโชว์อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งรถส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นแพลตฟอร์มครับตัวของ e-platform สามจุดศูนย์ นี้แล้วด้วย เอาล่ะเป็นไงครับเพื่อนๆครับ เห็นในบรรยากาศของ BYD Lab แล้วนะครับ รู้สึกยังไงบ้าง คอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเดินเข้ามาชมเทคโนโลยีของรถที่ขายอยู่ในบ้านเราในประเทศไทยแบบนี้นะครับ และตัวรถที่นำมาโชว์อย่างเจ้ายันว่าง U แปด คันนี้นะครับ ที่เอามาลอยน้ำให้เราได้ลอง เหมือนที่พี่หลามบอกครับ เป็นครั้งแรกในบ้านเราที่ได้มีรถแบบนี้มาโชว์ ใครมีโอกาสอยู่ในไทยนะครับ แนะนำครับให้มานะครับ มาลองมาลองสัมผัส และใครที่ใช้รถของ บี วาย ดี อยู่แล้ว หรือกำลังคิดจะใช้ก็อยากให้มาเรียนรู้นะครับในเรื่องของเทคโนโลยีของทาง บี วาย ดี ว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง อันนี้แหละเป็นจุดหนึ่งที่อยากให้ทุกคนครับ ลองแวะมาสัมผัสกัน และรวมไปถึงรถที่จอดเรียงราย และรถที่ทดสอบอยู่ในนี้ ก็เป็นรถที่จำหน่ายในประเทศไทยเช่นกันนะครับ รวมไปถึง Dolphin คันนี้ที่ราคาณปัจจุบันอยู่เพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน แต่โปรโมชั่นในงานมอเตอร์โชว์เท่านั้น นี่แหละเย้ายวนนะครับ ใครกำลังตัดสินใจซื้อลองแวะมา เอาล่ะ ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามตั้งแต่ต้นคลิปจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่เอ๋และทีมงานเล่าเรื่องรถเราด้วย เจอกันคลิปหน้า พี่เอ๋จะพาทุกคนครับไปติดตามเรื่องราวดีๆ หรือในงานมอเตอร์โชว์ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ วันนี้ขออนุญาตไปแล้ว เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ